โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาวโรบูทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blade Ball นะครับผมก็มาหน้าแรกก็จะมีวิธีเล่นเลยนะครับผม How to play every round เอ่อเอ่อเดี๋ยวทุกๆรอบจะมีบอลปรากฏขึ้น ก็ระวังมันล็อกตัวเราให้ดีนะ เมื่อไหร่ที่ลูกบอลมันเป็นสีแดงอ่ะแสดงว่าลูกบอลมันจะพุ่งมาหาเรา บล็อกก่อนที่บอลจะถึงตัวเรา โอเคงั้นก็ไปเล่นกันเลย เฮ้ยแล้วตัว Q มันคืออะไร ability ability เหรอความสามารถก็โอ้ย อะไรครับนี่ชุดหายอีกแล้วเออไม่ไหวเลย มีตังค่อยเติมซื้อชุด โอเค เดี๋ยวมาดู skill กันก่อนดีกว่า ability ของเรามันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นดาบ ว้าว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 ใช้ยังไม่ได้ อ่า explosion ระเบิด ว้าว ซื้อไม่ได้อยู่ดี เอ้ย นี่ไง ถ้าจะซื้อ super jump กระโดดสูง platform quad jump โอ้ โดด โดดได้สี่ครั้งเลย อันนี้หายตัว อุ้ย มีแต่อันดีๆอ่ะ เออ มันดีทุกอย่างดีกว่า ก็ก่อนอื่นก็ต้องแบบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันมีเสียงของประทัด เพราะว่ามันใกล้ถึงออกพรรษาใช่ปะเออ แล้วก็เด็กแถวบ้านมันจุดประทัดกันก่อน ช่างมันเถอะ ตอนเด็กเราก็เคยกดเหมือนกันก็ โอเค ปล่อยๆไป เริ่มแรกเราก็มีเหรียญมาหนึ่งเหรียญ โอ้เช vote for the next game อ้าวยังไม่ได้โหวตเลย โอเคช่างมา อันนี้มี quest ให้ด้วยนะ ป้องกันบอลหกสิบ ครั้ง ป้องกันบอลหนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง แล้วก็ชนะโซโล่สามแมตช์ quest รายวัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดูบอลก่อน โอ้ ability dash เรามี dash เนาะ เอ้ย กดผิดครับ อ่า เป็นผู้ชม เฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราไป train ได้ไหมเมื่อกี้มันเมื่อกี้มัน train training mode เออ นี่ไง เดี๋ยวเราไป train กันก่อน single player แล้วก็ อันนี้เป็นด่านปะด่าน โอเค เอาสว่างสว่างนี่แหละ เลือกเป็นคลาสสิกแล้วก็อันนี้คืออะไรอะ training mode มอน bot bot กี่ตัวเหรอ เอา bot มาสักเอามาสิบตัวเลย เออ เรามันเจ๋งเจ๋งเป้งอยู่ละ bot stand เอ ไอ skill อ่า skill เอา expert ยากเนาะ Q R bot reset โอเคเดี๋ยว เฮ้ย bot เร็วๆสิเดี๋ยวนะ เออ มันตั้งค่าได้นี่หว่า Q R bot นี่ไง แล้วไงต่อ No one has won ไม่มีใครชนะเลย โอเค มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ้าว เดี๋ยวเราขอฝึกซ้อมกับบอทซะก่อนนะ ก่อนที่จะไปสู้กับคนจริงๆ
Okay.
เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเล่นเนาะล็อกยังไงวะ เดี๋ยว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 จะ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 โอ้เขาตีแบบ bot นะเนี่ย นี่มัน bot มัน bot จริงๆ bot จริงๆหรือเปล่าเนี่ยมัน expert อ๋อเออใช่จริง นี่ขนาด training นะเนี่ยนี่สู้กับบอทนะเนี่ยแล้วไปสู้กับคนมันจะขนาดไหนปะทำไมมันล็อกจอไม่ได้อะนี่ขนาดเฉยๆนะเนี่ยเฉยๆนะโอ้อย่างตึง เออ มันล็อกจอยังไง ปกติกดชิปมันก็ล็อกจอแล้วไม่ใช่เหรอวะโอเคช่างมันแล้วกันอ๋อคลิกซ้ายก็สามารถบล็อกได้เหมือนกัน ถือว่าดีถือว่าดี เอ้ยเอ้ยโดนโดนได้อยู่ได้อยู่ น่าจะน่าจะไหวน่าจะไหวอยู่นะถ้าตีแบบเราหันหลังใส่บอลแล้วเราตีได้ปะวะเฮ้ยลองลองลองเฮ้ยบอทนายเอามาให้เราสิ เออ นี่หันหลังนะแล้วก็บล็อกเอ้า บล็อกโอเค เออ นี่ไง นี่ไง เอ้าหรือว่า bladeball มันไม่เหมาะกับเราวะ นี่ขนาดสู้กับบอทเรายังสู้ไม่ได้เลยอะ จะไปสู้กับใครได้เวะไปเล่นกับคนนี่แหละเพราะว่ายิ่งเล่นกับคนเก่งๆแล้วก็ยิ่งพัฒนาฝีมือนะเออมา come on อุ้ยอะไรวะ ตายแล้วเหรอ เอ้ากดโดนแล้วแต่มันไม่ไม่ไปให้อ่ะ เกินเอาไม่ครับผมเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ไม่ได้โอ้นี่ไงประจำวันอุ้ย login แค่ห้าวันก็ได้ Holy Sword แล้วอ่ะเข้ามา login ได้นะไม่นานนะปกติหนึ่งอาทิตย์อ่ะเออค่อยได้แต่อันนี้ห้าวันครับชิล มามา มา ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ วู้ฮู้วู้ฮู้ได้คิว <laughs> ยังปวดนะครับ เออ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  เอ้า กดแล้วมันไม่โดนอ๋อเรากดเร็วเกินใช่ไหม แต่เราได้คิวอ่ะอืมก็ก็เพิ่งเล่นแต่ว่าก็ได้ได้คิวอืมอืม <laughs> ดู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  นี่หนึ่งคิวชิวๆไปโอเคเดี๋ยวไปดูไปดูเขาเล่นกันดีกว่า คนนี้อีกแล้วหรือยืนเฉยๆนะตอนนี้เออเราเรามามองมุมมองคนนี้ดีกว่าอุ้ย อ๋อนี่ไงมาแล้ว ปั๊บอ๋อ นี่นี่นี่สแปมสวยอุ้ยเอาเรื่องนะคนนี้ เอาเรื่อง สวย ก็ถ้าตีกันสองคนมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เฮ้ยตายแล้วเหรอ ใครชนะโอ้คุณผู้หญิงคนนั้น คนนั้นคนนี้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 ไหนคุณโรสนั่นเองผมมั่นใจในฝีมือของตัวเองนั่นไง โอ้โหไม่มั่นใจได้ไงชนะมาสามร้อยสิบเก้าครั้งแล้วคิวไป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัว เฮ้ยมาหาเราดีกว่าใช่ป่ะใช่ใช่ โอ้โหเป็นไงเป็นไง เฮ้ยเป็นไง มีโค้งมีโค้งอ่าเรียบร้อย เราเล่นแบบคุณโรสครับนี่ไปตามหาคุณโรสดีกว่า ไม่ใช่ว่าตายไปก่อนแล้วนะ เฮ้ยไอ้นั่นป่วนไอ้นั่นป่วนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนหาคุณโรสก่อนแป๊บนึง อืมน่าจะออกไปแล้วอ่ะหรือไม่ได้เล่น ว้าว เราบล็อกได้ไงอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเชิบเชิบว้าวตายไปแล้วหนึ่ง มาทางนี้หน่อยครับผมจะฆ่าไอ้ตัวนี้มานี่กันนะครับมานี่เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวน เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้วิ่งเร็ว เนี่ยเห็นไหมมันวิ่งเร็วแล้วมันแบบมันมันจะฆ่าเราอ่ะมันฆ่าเราจริง อ่า skill นี้น่าจะเป็นตัวไหนวะ เดี๋ยวเราดูกัน skill มันวิ่งเร็วมากๆเลยนะนี่แหละชัวร์ อันนี้ชัวร์ตีบอลอัตโนมัติเหรออันนี้โอ้อันนี้ก็อันนี้ก็กวนโอ้มีแต่มีแต่ warp อะมีแต่ warp warp เต็มเลยอันนี้ก็สลับตัวกับผู้เล่นอันนี้ก็ warp ไปหาดาบอันนี้ warp ไปข้างหลังผู้เล่นแล้วก็ slow เขาอีกด้วย เจ๋งเกิน อ้าวอ้าวดูแต่ละคนดูแต่ละคน เอ้า what เฮ้ย เขารู้เหรอว่าผมผมได้ตีอะทำไมแบบ เขาเคาน์เตอร์เร็วจังวะ เมื่อกี้แป๊บเดียวเลยปุ๊บปุ๊บตายโอ้ อันนี้คือ ทีมเหรอ ถามจริง โอเคไม่เป็นไรทีมก็ทีม come on come on come on my friend เพื่อนผมใครวะนี่ไงสีแดงเอ้ยทีมผมก็มี มามามาเพื่อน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  เพื่อนเพื่อน มานี่มานี่มานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่ เป็นไงอุ้ย เฮ้ย ผมฆ่าคุณโรส ผมฆ่าอันดับหนึ่งโอ้โหไม่โกด ผมฆ่าอันดับหนึ่งของแมปนี้อ่ะเนี่ยของเซิร์ฟนี้เห็นปะผมฆ่าคุณโรสได้ครับ ก็แบบ โอ้โหแบบโอ้ แล้วชนะด้วย my gosh โอ้แบบคือไม่มีอะไรจะพูดอ่ะคือแบบแบกอ่ะจะมีคนมาหมั่นไส้มาวะโอเคก็ถือว่าแบบเขาอาจจะยังไม่ตั้งตัวก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเขาคิดว่าเราจะ โต้กลับไม่ได้วะเออก็ถือว่าเขาประมาทไปแล้วกันเขาถึงได้โดนมือใหม่อย่างเราฆ่าไปเนี่ยก็เป็นเกมแรกที่ชนะด้วยแล้วชนะชนะแบบอันดับหนึ่งของของเซิร์ฟอ่ะอืมหมั่นไส้คนดูหมั่นไส้ โอเคไป เฮ้ยมาหาผมแล้ว ปุ๊บ นี่ ดูเหมือนเขาจะมาเอาคืนผมแล้ว กลัวคุณโรสวิ่งมาข้างหลังแล้วแบบใส่ผมอ่ะเอาจริงโอ้นั่นไงคุณโรสวิ่งละวิ่งอย่างเร็วโอ้โหโอ้โหอะไรวะ ปุ๊บ อืมอ่าอยากได้อยากได้เขาสงสัยเขาอยากได้แล้วอย่าฆ่าผมชัวร์ ไปไกลๆผมไป
เย้
เอ้าเอาผมโดนอะไรอ่ะ เอ้าทำไม ทำไมนอนอ่ะทำไมนอนอย่างนั้นก็เขา <laughs> เขาสามารถแก้แค้นไปได้อะครับผมก็โอเคดีใจกับเขาด้วยแล้วกันที่รังแกคนเพิ่งเล่นได้ลงคอเปิดอุ้ยกระดูกอะอยากได้กระดูกอะเมื่อกี้ ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยให้ลุ้นหน่อยให้ลุ้นหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเบสบอลโอเคเอากระดูกมาคาบเล่นดีกว่าเดี๋ยวหาคุณรถกันแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยนี่ไงคุณรถเจอแล้ว ผมตามติดด้วยอะตามติดด้วยโอเคจังหวะนี้อ้าวคุณรถตาย ไม่นะเรายังไม่ได้ฆ่าเลยอะแหลกเบรโอ้เขาเขาบอกเขาแหลกไงเออเขาก็เลยแบบ ตายเออ ก็แหลกนี่เอง เอ้ากดทันแต่ อะไรอะ สงสัยแหลกครับจริงแหลกผมแหลกผมแหลกเฉยๆเมื่อกี้ ไม่งั้นไม่ไม่สามารถฆ่าผมได้หรอกเสียดายเราไม่มีตังค์ไม่งั้นเราไปเติม skill ใหม่แล้วโอ้ยแหลกจริงแหลกจริง เฮ้ย เฮ้ยแต่เราฆ่า <laughs> แต่เราฆ่าได้ว่ะ แหลกว่ะเมื่อกี้เห็นไหมได้ได้มันมันมีแหละมันต้องมีแหละมันต้องมีช็อตที่ ถ่ายติดแหละเออมันแหลกจริงนะนึกว่าเขาอ้างแต่ที่แท้ก็แบบเออมันแหลกจริงก็บางทีมันยังไม่ถึงตัวแล้วมันก็แบบ ตายอ่ะเออเอ้า เห็นไหม เห็นไหมคุณรถคุณรถคุณรถเอาอีกแล้ว คุณรถ นั่นไงเขาแบบเขาไม่ปล่อยเราอะจริงเขาไม่ปล่อยเราจริงๆมา เราอยู่ตรงนี้ลำดับที่สิบสองนะดูดูแรงเขาเล่นกันสามรอบอืมอย่าเพิ่งตัดสินคนคนนึง โอ้ย อุ้ยมาหาเรามาหาเรา มาหาเราแล้ว หาเราแล้วหาเราแล้ว โอ้มันสแปมเราอะทำไมคนชอบเล่น skill นี้จังเลยเห็นปะคนนี้ก็ใช่คนนี้ก็ริปเปอร์เหมือนกันเราอันดับที่เก้านะอันดับที่เก้าแล้วอย่าอย่าอย่าสแปมเราขอร้อง เราสู้ไม่ได้จริงๆเราเพิ่งเล่นเนี่ย เออน่ะนั่นน่ะสลับสลับอะ เราสลับที่กันอยู่ไกลๆดีกว่าอยู่ไกลๆดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ เอ้า ยังไม่ถึงตัวเลยเกมไม่ไหวเลยถือว่าดีอุ๊ยอันดับห้า จริงจังวะเนี่ยถือว่าเก่งครับก็ใช้ อ่ะ โอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแมป Blade Ball ก็ไม่ได้เลยเล่นไม่เป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่แนวเราจริงๆมันยังไม่ถึงตัวบอลอะบอลยังไม่ถึงตัวเราเลยแต่เราตายแล้วอะแล้วบางครั้งก็มีแหลกมีมันกดชิปล็อกไม่ได้ใช่เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะก็โอเคถือว่าเป็นเพราะแป้นพิมพ์โลกาก็แล้วกัน ก็ดูดูไว้ดูไว้ เห็นปะเห็นปะ เมื่อกี้กดทันครับผมกดทันชัวร์ มั่นใจมากเลยว่ากดทันแต่ว่ามันไม่บล็อกให้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ <laughs> ก็นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะเน็ตหรืออะไรไม่ดีก็ช่างมันก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย